แบ่งเป็นสามล็อกใช่ไหมคะห้องน้ำอยู่ล็อกตรงกลางแต่อยู่ข้างหลังนี่นะคะ มันจะเป็นไงบ้าง
ห้องน้ำอยู่ ล็อกกลางๆหลังบ้าน
ค่ะ
ก็อยู่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะแล้วทีนี้จะถามอาจารย์นี่ข้างหน้าเนี่ยตอนนี้เขานิยมทำแบบ แหลมแหลมทำเป็นมุมแล้วก็มีแหลมแหลมหลังคาขึ้นมาอย่างนี้อาจารย์ว่ามีผลเสียหรือเปล่าคะ
บ้านหรือรั้ว
บ้านหันหน้าไปทิศเหนือค่ะ
บ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำแหลมๆคือจั่ว
ค่ะ
คือมีจั่วเนี่ยถ้าพูดถึงจั่วเนี่ยมันจะมีผลต่อบ้านตรงข้ามค่อนข้างมาก แต่ถ้าจั่วเนี่ยกรณีที่จั่วบ้านเราเองเนี่ย ถ้าถามว่ามันต้องถามว่าจั่วเนี่ยเป็นลักษณะรูปทรงแบบไหนแบบโอ้โหมองโดยภาพรวมแล้วจั่วเนี่ยไม่อย่างเช่นมองเป็นจั่วแล้วเป็น
ครึ่งวงกลมแล้วก็ สูงสูงขึ้นไป
ลักษณะของไฟแต่ว่าถ้าตัวบ้านเป็นลักษณะของดินคือจั่วเนี่ยก็เท่ากับว่าอาจจะไม่มีผลเสียต่อเรื่องทิศก็ได้ กรณีที่มันมีทรงบ้านที่เป็นดินมารับ ตอนนี้มันไม่ว่าถ้ามองไปบ้านเนี่ยที่ทรงไทยๆเนี่ยเขาเรียกว่าไฟล้วนๆเลยแบบเนี้ยเขาถือว่ามีผลเสียต่อบ้านตัวเอง
อ๋อ
ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าของคุณจัวเนี่ยลักษณะที่คุณถามใช่สิ่งที่ผมตอบหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ
มันแบบหลังคาเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็แหลมแหลมขึ้นไปคล้ายๆกับเจดีย์อย่างนั้นนะคะแต่ว่าเป็นหลังคา
หลังคาคุณเป็นกลมๆคล้ายๆคล้ายๆมัสยิดอย่างพวกนี้หรือเปล่า
ค่ะ ครึ่งวงกลมนะคะ คะ
คล้ายๆสุเหร่าพวกอิสลามหรือเปล่า
มัน
หรือคล้ายๆรัฐสภา
มันไม่ได้เป็นรูปกลมขนาดนั้นนะคะเป็นหลังคาอย่างเดียวค่ะคือข้างหน้าเป็นวงกลมแล้วก็ติดกระจกค่ะ
กลมๆ แล้วก็เป็นกระจกแล้วก็มีแหลมๆขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
คล้ายๆโดม
ค่ะ
ถูกต้องไหม
เป็นกระโจมอย่างนั้นแหละค่ะ
อ่าผมไม่รู้ว่าคุณกับผมเนี่ยกำลังคุยเรื่องเดียวกันอยู่หรือเปล่าอ่า อ่านึกไม่ออกอืมเพราะผมพูดไปอ่าคุณก็ไม่บอกว่าใช่ไม่ใช่คุณพูดมาผมก็เดาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้เอาเป็นว่าถ้ามีกลมๆกับแหลมๆเป็นแปลว่าไม่ดีแล้วกัน
อ๋อแล้วก็การที่ติดกระจกหน้าบ้านล่ะคะกระจกหน้าบ้าน
คุณถามเลยสามคำถามหรือยังเนี่ย
ก็เนี่ยเขา
ฮะ
ค่ะ
ทำไมมันสามคำถามมันนานนะ
ค่ะค่ะค่ะ
อ่าครบยัง
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วก็อย่าอย่าเกิน รู้กติกาและแฟนรายการเก่าๆนี่
ค่ะ
ยังเผลอจะ
ขอบคุณมากค่ะ
ถามเรื่อยๆอีกนะ นะก็สามคำถามพอละ ถ้าหมุนติดใหม่ก็ถามใหม่อีกสามคำถาม เราคิดว่าเรา ดูรายการนี้บ่อยๆเราก็ต้องเฮงขึ้นเฮงขึ้นแล้วก็ต้องหมุนติดเรื่อยๆก็อย่างที่อำเภอปายเนี่ยคุณอาศิลาเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาติดประจำแหละคนแรกเนี่ยติดประจำแหละ บางคนบอกโทรแล้วโทรอีกไม่ติดอย่างนี้ต้องโทรไปปรึกษาที่อำเภอปายละ สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับจากที่ไหนครับ
ค่ะจากกรุงเทพค่ะ
ครับสอบถามได้เลยครับ
ค่ะเอ่อแฟนเกิดปีเสือนะคะแล้วหนูเกิดปีมะเสงค่ะ
เกิด ของเกิดปีอะไรนะ
ปีเสือแฟนเกิดปีเสือ
ปีขาน
ค่ะใช่ค่ะปีขานค่ะ
กลับมาแสง
ค่ะ สีบ้านสีอะไรคะอาจารย์
อ่า อ่าก็ใช้สี สีเขียวก็ใช้ได้
สีเขียวคือเหล็กดัดเป็นเป็นสีเขียวแต่ตัวบ้าน
ครับผม
ตัวบ้านไม่ไม่ใช่สีเขียวได้ไหมคะอาจารย์
จะสีอะไรครับอยากได้สีอะไร
อ๋อพอดีทาสีสีแบบบ้านเขาทาสีข้างในเป็นสีไข่ไก่แล้วข้างนอกเป็นสีส้มส้มอะค่ะออกสีพีชสีส้มส้มอะค่ะ
ก็คือหมายความว่า บ้านคุณเนี่ย
ค่ะ
มีพื้นที่
ค่ะ
รั้วเนี่ยทาสีส้ม
รั้วรั้วตอนนี้เป็นสีขาวแต่หนูจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะอาจารย์
อ่าโอเครั้วก็ถูกต้องละ
แต่แต่เหล็กดัดก็เป็นสีเขียวค่ะสีเขียวกับสีทองค่ะเหล็กดัดค่ะ
ครับ เขียวกับทองอยู่ด้วยกันไม่ได้
เหรอคะ อ๋อเขียวกับทองไม่ได้ใช่ไหมคะต้องเอาสีอื่นมาแทนสีทองใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์แล้วบ้านเลขที่เก้าสิบเอ็ดทับหนึ่งเจ็ดสี่เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับหนึ่งเจ็ดสี่
ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ดีอยู่แล้วอะนะ
ค่ะ
เก้าเอ็ดคงไม่ต้องไปเก้าเอ็ดนี่ก็
ตัวเลขที่ดี ค่ะ
ก็ เป็นตัวเลขที่ใช้ได้อะนะ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ดีแล้วก็ไม่ได้เสียอะไร
ค่ะ
แต่ตัวหลังเนี่ยถือว่าหนึ่งเจ็ดสี่ถือเป็นบ้านเลขที่ที่ดี
ค่ะดีใช่ไหมคะ
ครับผม
อยู่อยู่แล้วจะร่ำรวยนะคะ
อ๋อไม่รวยไม่รวยไม่เกี่ยว
อ๋อค่ะ
ฮวงจุ้ยไม่ได้บอกว่าบ้านเลขที่ดีต้องรวยอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ดูรายการผมมา
ค่ะ ดูค่ะอาจารย์
แล้วถ้าดูผมไม่เคยบอกเลยว่าบ้านเลขที่ดีแล้วรวยไม่เคยพูดเลย
ค่ะ ค่ะอาจารย์ขอประทานโทษค่ะ
นะครับ นะครับ
อาจารย์คะและทะเบียนรถอ่าดอชดาลอลิงสี่ห้าศูนย์เก้าค่ะอาจารย์
สี่ห้าศูนย์เก้า
ค่ะ
สี่ห้าศูนย์เก้าก็เป็นทะเบียนที่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีละมีทั้งบ้านเลขที่ที่ดีทะเบียนรถที่ดี
ค่ะ ค่ะทะเบียนรถก็ดีบ้านเลขที่ก็ดีค่ะ
ครับ ครับผม
สีบ้านสีบ้านเอ่อสีส้มกับสีครีมแต่ รั้วบ้านสีเขียวใช้ได้ใช่ไหมคะ
ใช้ได้ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผม
ขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์
ครับผมครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็ บางคนเนี่ยคิดว่ามีบ้านเลขที่ที่ดี เราบอกว่าท่าทางจะรวยนะครับ บ้านเลขที่ไม่ดีเนี่ยรวยเจอมาเยอะละ แล้วบ้านเลขที่ที่ดีเนี่ย จนมาเนี่ยเห็นมาเยอะอืม ตอนนี้เขาเรียกว่าเป็นองค์ประกอบส่วนหนึ่ง ถ้าหากว่าทุกอย่างมันดีสมบูรณ์หมด แล้วมีบ้านเลขที่ดีอีกเขาเรียกว่าเอออย่างนี้ก็สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าอย่างอื่นไม่ได้เรื่องเลยอยู่ๆแล้วมาบ้านเลขที่ดีอย่างเดียวเนี่ยเห็นจนมาเยอะละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่าไปหลงดีใจ ว่าบ้านเลขที่ดีเนี่ยแล้วชีวิตเราต้องดีอย่าไปหลงดีใจ สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
จากที่ไหนครับ
อ่าชัยนาทครับอาจารย์
ครับผม
อาจารย์สอบถามนิดนึงเอ่อบ้านทาวน์เฮาส์มันจะมีมีจั่วแหลมๆเนี่ยคู่กันอยู่สองอันเนี่ยเราจะติดเชิงชายกับกาแลไว้ข้างบนจะมีปัญหาไหมครับ
ครับ คือเรื่องติดกาแลเนี่ย อันนี้ก็คือ คงจะเลียนแบบมาจากลักษณะของทางตอนเหนือเนี่ย คือ มีความเชื่อว่า กาแลเนี่ยมีผลไม่ดีต่อบ้านตรงข้าม แต่บ้านเราเองเนี่ยไม่เป็นไร
ครับ
อืม ตอนนี้อยู่ที่ว่าเราติดเนี่ยบางทีถ้าเรารู้ว่าถ้าได้มาตั้งคำถามและเรารู้ ว่ามันไม่ดีต่อบ้านตรงข้ามและต้องถามว่าตรงข้ามมีบ้านหรือเปล่า
ตรงข้ามก็มีจั่วสองตัวเป็นทาวน์เฮาส์ตรงข้ามเหมือนกันนะ
อ่าแล้วเมื่อเรารู้ว่ามันไม่ดีเราจะเอาออกไหม มันไม่มีผลเสียต่อเราแต่มันมีผลเสียกับคนอื่นเนี่ย
อ๋อ
แล้วถามว่าเราจะเอาออกไหม ตอนนี้การแก้ไขฮวงจุ้ยไม่ใช่ว่าแก้เพื่อตัวเอง มันก็ถ้ารู้แล้วนะครับมันก็คงจะต้องแก้เพื่อคนอื่นด้วย
ครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับอาจารย์อย่างคือบ้านทาวน์เฮาส์เนี่ยฮะ หันหน้าเข้าไปเนี่ย จะมีห้องนอนอยู่สองห้องมีห้องแรกแล้วก็ห้องหลังเนี่ย พ่อบ้านควรจะนอนห้องห้องหลังหรือห้องหน้าดีครับอาจารย์
อ๋อนอนห้องไหนก็ได้
ห้องไหนก็ได้นะ
ตำราเนี่ยบางตำราก็เขียนว่าต้องนอนห้องหน้าบางตำราก็เขียนต้องนอนห้องหลังแต่ส่วนใหญ่มักจะเขียนว่าต้องนอนห้องหลัง แต่ว่าตรงนี้ผมถือว่าเป็นเรื่องย่อยมาก
อ๋อ
ผมเห็นคนนอนอยู่หน้าบ้านเยอะแยะก็ร่ำรวยเยอะแยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ในตำรับตำราผมก็มองว่าไม่ได้มีสาระอะไรมากมาย
อ๋อไม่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 มีน้ำหนักมากนะอาจารย์
ครับผม
อาจารย์ข้อหนึ่งทะเบียนรถบอยไม้รอเรือหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้านี่เป็นไงบ้างครับพี่
หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดเจ็ดห้า
อ๋อหนึ่งเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดห้ามันไม่ดีอยู่แล้ว
อาจจะท่าไม่ดีนะ
อืม เจ็ดห้าไงมันก็ไม่ดี
ขอท้ายท้ายท้ายเจ็ดห้าไป
ท้ายไม่ดี เพราะว่ามีแต่ปัญหา
นะฮะ
มีแต่เรื่องปวดหัวมีแต่เรื่องเครียด
ครับ
เขาบอกว่า ดาวเสาร์อยู่คู่ดาวพฤหัสเมื่อไหร่ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกดาวโทษดาวทุกข์ ดาวพฤหัสเนี่ยนะเขาเรียกดาวเกี่ยวกับปัญญาความเป็นโทษเป็นทุกข์เนี่ยมาอยู่ในสมองเรามาอยู่ในสติปัญญาเรามันก็มีแต่เรื่องเครียด
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับพัวพันกับเรื่องเพื่อนฝูงนำเหตุเดือดร้อนเรื่องการเงินมาให้เนี่ย ดาวคู่นี้จะไม่ดีเลย
อ๋อครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
โอเค โอเคครับครบครบสามข้อขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็ ที่ไปดูที่ สวนผักนี่ก็ ท่านก็เป็นผู้จัดการธกสอยู่ที่ชัยนาทนี่แหละ ก็ หลายหลายครั้งเนี่ยไปดูฮวงจุ้ยเนี่ยมารู้ทีหลังว่าเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันที่เกษตรเนี่ยก็เจอบ่อย บางครั้งดูฮวงจุ้ยไปตั้งนานเนี่ยบางทีก็มาเจอรุ่นลูกท่านเรียนเป็น รุ่นน้อง รุ่นลูกแต่เป็นรุ่นน้องที่มหาลัยก็มีบ่อยนะครับ สายต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับจากที่ไหนครับ จากที่ไหนครับ
อ๋อครับผมเอ่อจากหัวหินครับ
ครับสอบถามเลยครับ
ครับผม เอ่อ ผม เป็นบริษัทนะครับ
ครับ
ตอนแรกเป็นชั้นเดียวครับ
ครับ
แล้วก็เอ่อสร้างข้างๆออกมาอีกเป็นเป็นสองชั้นแล้วครับ
ครับ
พอเป็นสองชั้นเอ่อก็ตั้งใจว่าจะทุบชั้นเดียวที่ที่ติดกันเนี่ยฮะ พอดีว่าเปลี่ยนใจไม่ทุบก็เลยเชื่อมต่อกัน พอเชื่อมต่อของอาคารไปปุ๊บก็ ก็เลยมีช่องว่างตรงเนี้ย คือเป็นเชื่อมต่อเชื่อมต่อมาเป็นอาคารต่อเนื่องกันนะฮะแต่ว่ามีช่องว่างอยู่ระหว่างอาคารเนี่ยจะมีจะแก้มีปัญหาอะไรไหมครับตรงนี้ครับอาจารย์ครับ
แล้วทำไมไม่ทำให้ต่อกันเลยครับ
ครับผมอะไรนะครับ
ปกติเขาต้องทำให้ต่อกันเลยนะครับไม่ให้มีช่องว่าง
ครับผมทีนี้ ต่อเฉพาะช่องของตรงประตูอะฮะมีมันมีประตูกระจกอยู่ก็เลยก็เลยเชื่อมกับตัวหน้าต่าง เลยมีช่อง ไอ้ตรงประตูกับนั่นเนี่ยเชื่อมกันได้แล้วแต่ว่าด้านแต่ถ้า มองจากอีกข้างนึงอาจจะเห็นว่ามันมันมีรอยที่ไม่ต่อกันอยู่อะครับห่างกันประมาณประมาณศอกหนึ่งครับ
ก็หมายความว่า
ระหว่างตึก
บ้านเนี่ยสองหลังเนี่ย บ้านสองหลังถูกไหมครับ
ครับผม
ก็มาต่อกัน
ต่อกัน
ด้านหนึ่งก็ต่อชั้นเพิ่มเป็นสองชั้น
ครับ ครับผม
ด้านหนึ่งก็ยังคงชั้นหนึ่งอยู่
ครับผม
ถ้าเรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยเรายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ยคุณต่อด้านซ้ายหรือด้านขวา
ถ้ายืนอยู่ด้านบ้านถ้าหันหันออกนะครับ
อ่าหันออกก็ได้
ถ้าถ้าหันออกเอ่อไอตัวตัวที่ต่อเป็นสองชั้นเนี่ย จะอยู่ขวาครับ
อ่าคุณตอบผิด
อ๋อ
อ่านะ สองชั้นต้องอยู่ด้านซ้ายไม่ใช่ด้านขวา
สอง สองชั้นต้องอยู่ด้านซ้าย
ครับ
สองชั้นต้องอยู่ด้านซ้าย
ตอนนี้เราไม่ต้องสนใจแล้วว่าไอ้ตรงมีช่องว่างเนี่ยคงคงเล็กน้อย คงไม่ใช่ปัญหาอะไรมากมาย
อืมครับ
แต่ว่าหลักฮวงจุ้ยเนี่ยของคุณมาพลาดตั้งแต่ ต่อเติมแบบผิดด้านละ ถ้าจะให้ดีก็ต่อให้มันเต็มไปเลย
อืม ต่อให้เต็มนะครับ
ครับผม
อ๋อครับ
มีคำถามอื่นไหมครับ
ครับผมคำถามที่สองครับถ้าแล้วว่าจะตั้งตัวที่เป็นน้ำล้นนะครับอาจารย์จะตั้งทางด้านไหนดีครับถ้าถ้าหันออก
หันออกก็ตั้งด้านซ้ายมือ
ตั้งตั้งซ้ายนะครับ
ครับผม